มาดูการติดตั้งแอป Yoosee กันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ลูกค้าเสียบปลั๊กนะครับ ลูกค้าแล้วก็ใส่เมมเลย ช่องด้านบนนะครับ จะมียางปิดอยู่ หงายเมมขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดเลย หลังจากนั้นรอกล้องหมุนและพูดนะครับ แล้วเราก็กดรีเซ็ตเลย หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ App Store นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดแอป Yoosee ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่แอป Yoosee เลยด้านบนนี้นะ ใครที่ขึ้นมาว่าเห็นด้วยหรืออนุญาตกดอนุญาตหรือเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อมเฟซหรือ ไลน์ ได้เลยครับ เห็นด้วยนะครับ ดำเนินการต่อเลย กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเลือกฉันเป็นผู้ใช้งานใหม่ทำการล็อกอินโดยตรงนะครับ ด้านล่าง กดตกลงไปเลยครับ หลังจากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์ใหม่นะครับ รูปบวก ใครที่มี คิว อาร์ Code หลังกล้องนะครับ ลูกค้ากดสแกนไปเลยนะครับ สแกนไปเลย ส่วนคนที่ไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ ลูกค้ากดสีเทาด้านล่างเลยรูปลูกศรนะครับ กดขึ้นมาและเลือกเข้าไปที่กล้อง Wi-Fi นะครับ ติ๊กนะครับ ดำเนินการแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยครับ เลือกด้านบนสุดเพิ่มผ่าน Wi-Fi นะครับ ใส่ Wi-Fi บ้านได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไป กดไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องนะครับ จี ดับเบิลยู กดฉันเข้าใจแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ลูกค้าก็เข้าไปที่ Wi-Fi จี ดับเบิลยู คือชื่อกล้องนะครับ กดไปเลย พอเชื่อม จี ดับเบิลยู เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้ากดกลับไปนะครับ ที่แอปกล้อง หลังจากนั้นรอกล้องพูดนะครับ
ต่อ รอสักครู่ค่ะ อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
ตั้งชื่อเลยครับ กล้องที่ลูกค้าต้องการเลย กดแน่นอนไปเลยครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ลูกค้าที่มี Memory Card นะครับ ลูกค้ากดปุ่มสามปุ่มด้านบนขวามือเลย แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เมม เลือกถ่ายการตั้งค่าวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กด Format นะครับ ทิ้ง Format เลย เลือกด้านบนสุดนะครับ ติ๊กด้านบนเลย เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว